อัดอยู่หรือเปล่านะ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ไม่เปิดกล้องกัน โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเดี๋ยวเบาเสียงก่อน จะมาเล่นเกมเกมอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ อันนี้อะไรวะเนี่ย30เพชรไม่เอาหรอกเฟ้ย อันนี้ก็ไม่เอา ชอบเมียเลยวะ อันนี้ อันนี้ อุ้ย เดี๋ยวซื้อรถก่อน อุ้ยรถมา จริงๆผมก็ ไม่รู้นะว่าจะลงคลิปอะไรดี เอาแบบนี้เลยแล้วกันง่ายดีUFO เดี๋ยวนะ UFO บ้านไหนมันมี3ล้อ How to the heck UFO แล้วกันลองดู ส่วนไอ้ไดโนเสาร์นี่ เอาไว้ก่อนแล้วกันไดโนเสาร์เลย ไปเลย เมื่อย เดี๋ยว อีฝั่งมันมีไดโนเสาร์แต่ทำไมมันไม่ปะทะกับไดโนเสาร์บ้านเรานะ How to เด็กว่าแต่ ด่านเด้งเดี๋ยวไปดูเลย เงี้ยว อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตายยากว่ะ สะใจ เงี้ยวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว เอ้าตายเองเฉยเลย ไดโนเสาร์มาแล้วจ้า เฮ้ย จู ใจเย็น ใจเย็น ครับพี่น้องโอ้ยโอ้เออ เออเออเออ ชนะทุกตา ไม่เอาหรอกเว้ย ไม่เอาหรอก โอเค สู้กับอะไร <gasps> เพนกวิน โจมตี เออ เดี๋ยว เฮ้ยเอาฟอร์ตี้สามเลยตายแล้วตายนะครับพี่น้องไม่ตายหรือเปล่า เกือบไปตาย โอ้ แจ็คพอตนะครับพี่น้อง อายุโอ้นี่มันดูดทำเพื่อ ไอภาพด้านหลังไม่ต้องสนใจ ไอสมุนเพนกวินนี่มันเยอะจัง ชอบประท้วงใช่ไหม นี่ทำมาเดิงนะ อะไรวะ เดี๋ยวโจมตีไม่ได้เหรอ เอาอะไรดีวะ โอ้ยนี่แล้วกันคืออะไรวะ เอ้า สุดคือมันคืออะไร How to คืออะไรวะ ฮ่า ชะ วิ ตาย ยังไม่ตายหรอกเฟ้ย เอาน้ำแข็ง เออเอาเข้าไปเอา ไม่แน่นอนแล้วไม่แน่นอนแล้วไม่เอาไม่แน่นอนแล้ว สี่ เออ ตาย อีกร่างหนึ่งไม่เป็นไร เพนกวินยา โอ้ยตาย โอเคได้ฟันเฟือง โฆษณา ออกก่อนแล้วกัน ลองเอาดูเอาไอ้นี่มา ส่วนตัวนี้ก็เอาเป็น UFO เดี๋ยวตัวนี้ขอเปลี่ยน ไอ้ตัวนี้กัน ปะ ไปได้เวลาพบกับเพนกวินสามตา เพนกวินอุ้ยไม่โดน ตาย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  ตายนี่เองเออ อ้าว ฮู้ฮู้ อุ้ยไม่โดนโอ้ยตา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 ยแล้ว โอ้ อหย่างวะ หนี ทันอหย่างวะ อะไรของมันวะ เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เออ ชาวัตถุเพมาทำไม เอาไป เดี๋ยวโอ้ยตาย ต่อไป อันไหนก็ได้มาเฟ้ย มาหมอดีหมอดีหมอ เดียว เชื่อ อ้าวหนีไปไหนแล้ว อุ้ย เฮ้ยฉันก็อยู่ไม่โอมน่าจะมาดูดเพื่อทำไมอ่ะฮะ เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเออเอา เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเอา เอาเข้าไปเออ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 เอาเออเอาเอา เอา อะไรวะ เฮ้ยเพนกวิน เดี๋ยว เดี๋ยว มันหนักหนา เดี๋ยวมันเริ่มจะไม่ใช่แล้วมันชักจะไม่ใช่แล้วไม่ใช่ อะไรวะ เออเออเออ เออเออเออ เละเละเละ ถ้าไม้ตายโดนสามขา สามขาเออ เอาเลเวล3เฉยเลย เอาเลยดีจรวดเลยแล้วกัน เย้ อืม เออ เอย ไม่ไหวละ เอาเข้าไป เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ได้รับเหรียญ75 บาทนี่นะ มันเยอะขนาดไหนมันไม่เยอะนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไอ้คันนี้ได้แล้วนี่ เออ เอียงวะ โอ้ย มาห่วยนี่แม่ เออ โอเคนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
見えるこの目の涙命の色に滲んでいる。何を残して与えた問いかけて潰れて。